ภาพนี้ก็เป็นภาพอัปเดตล่าสุดก่อนที่เจ้าคุณพระนั้นจะเดินทางกลับไปที่ประเทศเยอรมนีในวันที่ 9 พฤศจิกายน หลังจากปล่อยออกมาก็เรียกได้ว่าบรรดาแฟนคลับทั้งหลายก็ปลาบปลื้มในความน่ารักความอ่อนหวาน แล้วก็หลายๆ คนก็ชอบลุคนี้เลยทีเดียวว่ามีความสบายๆ เป็นกันเอง แล้วก็เหมือนประชาชนคนธรรมดาทั่วไป ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ชุดไทย หรือว่ามีความเป็นทางการตลอดเวลา อันนี้เราเคยได้พูดไปแล้วเนะว่า ในการเดินทางกลับมาในครั้งนี้ นับได้ว่าเป็น feedback ที่ดีมากๆเลย หลายๆ คนก็ได้วิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นลุคที่ดูแล้วสบายตา เราได้แสดงความคิดเห็นส่วนตัวไปว่า อาจจะเป็นเพราะที่ผ่านมาเราจะได้เห็นพวกนางในหลายหลากสีที่เดินทางกันออกมาทำงาน ออกมาประชาสัมพันธ์ตัวเอง แต่ว่าก็จะออกมาในลักษณะของความแข็ง ความตึง ความรั้ง แล้วก็ดูไปดูมาเหมือนหุ่นขี้ผึ้งเอย หรือว่าเหมือนหุ่นกระบอกน้ำเอย ถึงบางคนอาจจะมองว่าสวย แต่ว่ามันก็ดูไม่ค่อยเป็นธรรมชาติเท่าไหร่ ประกอบกับการที่เจ้าคุณพระได้ห่างหายไปนานถึง 4 ปี จึงไม่แปลกที่จะทำให้เจ้าคุณพระนั้นได้รับการจับจ้อง ติดตามดูความคืบหน้าข่าวสารต่างๆ แล้วก็รูปภาพที่มีการอัปเดต แล้วหลังจากที่มีการปรากฏตัวในลุคที่สบายๆ ดูอ่อนหวาน และดูเป็นธรรมชาติ ดูละมุนละไม อันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของรสนิยมส่วนตัวก็แล้วกัน เพราะว่าในปัจจุบันนี้ก็จะมีคนที่นิยมการศัลยกรรม แล้วก็จะมองว่าการศัลยกรรมนั้นเป็นเรื่องที่มันไม่ได้แปลกอะไรเลย แล้วบางคนก็อาจจะชื่นชอบด้วยว่า ถ้าเกิดว่าทำศัลยกรรมแล้วก็ควรที่จะทำให้คนอื่นเขารู้ด้วยว่าเราทำศัลยกรรมมา ก็คือทำให้ทุกอย่างมันไปสุดทาง ไม่ต้องการความเป็นธรรมชาติ ดังนั้นถ้าทำมาแล้วต้องมีคนทราบว่าเราไปทำมานะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนก็ตาม แต่ในขณะที่สายธรรมชาติก็จะมองว่าทำทุกอย่างให้มันพอดีพอดีก็พอ ดูแล้วมันดูมีความเป็นธรรมชาติละมุนไปกับหน้าตาของคนปกติ ไม่อยากจะให้มันดูโดดเด่นหรือว่าสูญเสียความเป็นตัวตน ความเป็นอัตลักษณ์ หรือว่าดูไปดูมากลายเป็นคนละคนกันไปเลย อันนี้มันก็อาจจะทำให้หลายๆ คนไม่ชอบ หลังจากที่เจ้าคุณพระได้เดินทางกลับไปในเวลา 9 นาฬิกาของเมื่อวานนี้วันที่ 9 พฤศจิกายน ก็ทำให้แฟนคลับหลายๆ คนนั้นตั้งตารอว่าเมื่อไหร่เจ้าคุณพระจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็คงจะต้องเป็นงานหน้าหรือว่าจะเป็นวันครบรอบอะไร แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับเลยว่าการเดินทางมาในครั้งหน้า ก็จะต้องเป็นงานพิธีใหญ่ เป็นงานระดับประเทศเหมือนในครั้งของพระพันปีหลวงด้วยเช่นกัน